ถือเป็นคติประจำตัวหนูแล้วว่า เราจะไม่เท่ถ้าเราซักเสื้อผ้าก่อนใส่
<laughs>
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
นี่
ผู้หญิงค่าใครอย่าแตะลุกเมื่อคืนมาสั้นหน้าหนูวะ
<laughs>
น่ารักจ้าขอบคุณนะคะ โอ้ยมือหนีหนูมาในทีม ไม่ได้แต่งหน้านะคะ เพราะว่าพักหน้าเมื่อคืน เมื่อคืนแต่งหน้าแล้ว พี่ทำไมเบรกอย่างเงี้ย
ดูรถนั่งหน้าดิ
ครู ครูเบอร์ไม่สอนนักเรียนแล้วหรอคะ อ่าหนูมีห่วงการฝึกนะคะ เพราะว่ารอดอมันจะไม่ได้สอนตลอดนะคะพี่ๆของหนูห่วงการฝึกของหนูมันจะอยู่ที่วันที่หนึ่งถึงสามสิบสิงหา แต่ว่า หนูจะฝึกอยู่ที่ขอนแก่น เพราะว่าถ้ามีงานสะดวกก็คือมันขึ้นเครื่องไปกลับได้ มีบัตรฟรีเหมือนเดิมไหมมาสั่นแบ่งเอ้ยแบ่งซื้อในถอแบ่งร้อยยี่สิบบาท ซื้อเหล่าส่วนยินก็ซื้ออยู่แบ่ง
<laughs>
ระดับเสียแบงค์แล้ว รายการอะไรคะ รายการของพี่เนนะคะ วันที่สิบเจ็ดสิบแปด
รายการสี่ซ่าพาตะลุยครับผม
ซีซ่าพาตะลุยนะคะ
จะให้ครูเบียร์เป็นแขกรับเชิญอยู่ครับ นี่ เป็นไหม
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
นี่
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
นี่
ก็อย่าลืมนะคะ ฝากบัตร stream เนาะ
ครับผม
ก็ยังซื้อได้อยู่ใช่ไหมคะ
ซื้อได้จนถึงพรุ่งนี้
ยังซื้อได้นะคะ
พรุ่งจนถึงพรุ่งนี้ตอนหกโมงครับผม
ตลาดต้นตาลกับขอนแก่นเห็นไหมมีแต่คนบอกตลาดต้นตาลเดี๋ยวเราต้องไปหาอะไรกินแล้วแหละตอนเย็น
ไม่ไปครับไม่ไปเดี๋ยวคนเยอะ
คนเยอะเราไม่ไปก็ได้
<laughs>
งั้นก็อยู่ที่ห้องอะ
อ่าไม่บอกครับไม่บอก
Fc จากบนสวัสดีค่ะ
ไปเจอที่ไหนก็ไปที่นั่นเลยครับ
ไปเจอที่ไหนก็ที่นั่นนะคะ
<laughs>
<laughs> อย่าลืมนะคะ อย่าลืมบัตร stream ไลฟ์สดนะคะ บัตรธรรมดาราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ วันก่อนส่งขนมไป กับชุดนอน หนูเอาชุดนอนมาด้วยแต่หนูยังไม่ซัก เพราะว่าหนูถือเป็นคติประจำตัวหนูแล้วว่า เราจะไม่เท่ถ้าเราซัก เสื้อผ้าก่อนใส่
ต้องเทก่อนซักเลย
ใช่ แล้วขนมอ่ะ ขนมหนูก็ของหนูก็อย่างอย่างที่บอกว่าหนูกับพี่เนพี่จอยอ่ะกับพี่เจมอ่ะอยู่บ้านกันแค่สี่คน หนูกินไม่หมด เมื่อวานที่คนมาคนมาเก็บขยะนะครับ
อืมเข้าใจ
รถรถขยะหนูก็เลยแบ่งขนมให้ หนูก็แบบเอาไปให้พี่ๆเขามันมีขนมอะไรบ้างไม่รู้ เพราะว่ามีสองกล่องที่ส่งมาให้เป็นขนมเหมือนกัน แล้วก็มีขนมเค้กหนูก็เลยแบ่งให้พี่เขาไปกินด้วย เพราะว่าหน้าบ้านเราอ่ะขยะเยอะเนาะ ก็แบบแบ่งแบ่งกัน
ใช่ครับ
เพราะว่าลำพังหนูกับพี่เนพี่จอยก็กินไม่หมดนะคะ หนูก็เลย
ก็เดี๋ยวเราต้องเดิน
ขออนุญาตพี่ๆแบ่งแบ่งเพิ่นพร้อมนะคะ
เราต้องเดินทางทำงานนะครับ เราไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
ใช่เพราะว่า แมนค่ะก็เลย
เก็บไว้ก็เสีย
ขอบคุณมากๆ แล้วก็ทุเรียนที่พี่เขาเอามาส่งให้นะคะ หนูกะขออนุญาตเอามาให้แม่หนูพร้อมนะคะ มาให้แม่กับน้องที่ที่บ้านด้วย
ตอนนี้กลายเป็นรถขนทุเรียนแล้วครับเอารถไปจอย
ใช่ตอนนี้ Fc จากสุราษฎร์สวัสดีครับ Fc กระบี่สวัสดีครับ แล้วก็ไปไปกระบี่หรือไปภูเก็ต
ไม่บอกครับ ไปกระบี่
พี่เนเป็นอักอักอึงอึงอึงงังงังงัง
น่าจะกระบี่ ไปกระบี่เดี๋ยวพาไปกระบี่
เดี๋ยวพี่เนจะโดนกระวี รอแล้วแบ่งปัน เออโหหนูเอาเอาครีมเอาครีมเอาโลชั่นที่แบบการรีวิวอะที่มันใสดีเอามาเฮอทุกอัดเลยนะ เอามาเฮอหนาหนาผมเฮอแม่ผมนะคะ แบ่งเดี๋ยวเด้อ มาแถวไหนกระบี่คะหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน Fc น้องจอกสวัสดีค่ะฮักทั้งสองขอบคุณนะคะ
น่าจะ ถ้าไม่ผิดพลาดน่าจะไร่เลครับ
ไล่เลเหรอ ไล่เลของกระบี่หนูไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน
ไร่เลก็
หนูน่ารักตลอดขอบคุณค่ะ
ที่ ที่พี่กิฟไปอ่ะที่พี่กิฟไป
อ๋อที่พี่กิ๊บไปที่มันเป็นเหมือนเรือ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 
ที่ถ่ายรูปอ่ะ เออที่ไปถ่ายรูปบนเรือนั่นแหละไร่เล อยากเจอคุณเต๊ะครับ
อยากเจอคุณเต๊ะวะสัน อยากเจอคุณเต๊ะวะสัน
ผมจะไปหาสาวกับคุณเต๊ะครับ
โอ้โห
ผมจะว่าให้คุณเต๊ะพาไปหาสาวครับ
ว่าจะใดบอสุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้นะคะ ที่เว้ามากกับเพื่อความสนุกความบันเทิงของพี่ๆทุกคนนะคะกะฮักคือเก่าล่ะค่ะเนาะเจอกันที่ขอนแก่นนะคะพี่ๆพอกันค่ะ